เอาล่ะ ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผมสกาวกับเกมฟรีอีกแล้ว อันนี้เสียงไม่น่าจะดังขึ้นมาหน่อยละนะครับคลิปที่แล้วไม่ได้ไปตั้งค่าหาเลย ตอนนี้ตั้งค่าเรียบร้อย น่าจะดังขึ้น แล้วมั้ง นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกมDawn นะครับ เกมฟรีบน Steam นะครับ เขาบอกขอพูดก่อน บ่นอีกแล้ว กูงงมากว่ากูไปเจอเกมที่นี้ได้ไง นะครับ คือ น่าจะเมื่อวานมั้งนะกำลังไล่หาเกมฟรีที่ <laughs> ไม่มีตังค์ซื้อเกมตอนนี้ นะงบไม่มี ก็เลยไล่หาเกมฟรีแล้วก็ปั๊บปุ๊บแต่ก็นั่นแหละนะครับโหลดเสร็จสับแล้วปุ๊บแล้วก็กลับมาวันนี้ กูจำไม่ได้ว่ากูโหลดเกมเหี้ยนี่มาตอนไหน แล้วพอมาดูเอ้ามันอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปกูก็ เล่น จะเล่นหน่อยแล้วกันนะฮะแต่ยังไม่ได้เล่น เล่นหน่อยแล้วกันแต่ยังไม่เล่น นั่นแหละถูกแล้วนะครับ แล้วพอผมก็งงไอ้เกม Dawn มันเกมอะไรวะมัน Dawn โดดๆเลยนะใน Steam มันเขียนว่า DAWN Dawn โดดๆเลยนะครับก็ไปหาดูแม่งหายากสัสๆหายากชิบหาย ขนาดพิมพ์ชื่อมันไปนะยังหายากเลยนะครับต้องเล่นฟรีกับ Dawn อีกถึงจะเจอ สุดยอด ก็ตั้งค่าอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ไป ดอกไม้สวยจัง ทำไมกูส่อแววกระตุกมาจากไกล เกมมันพื้นที่ไม่เยอะนะครับพื้นที่ไม่ค่อยเยอะหรือเยอะไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันพูดไปงั้นแหละกูพูดไปเรื่อยอะกูไม่รู้อะมั่ว นะครับ เสียงอะไรแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ มันมรสุม ด้านเสียงนะครับ <coughs> จากที่ไปดูมาเนี่ยเกมมันไม่น่าจะค่อยมีอะไรนะครับน่าจะเป็นเกมแนว Adventure นะครับที่จะให้เรา เดินไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เห็นดอกไม้ตรงด้านขวาเมื่อกี้ไหมน่าจะให้เรา เก็บดอกไม้นะครับเพราะที่ไปดูในคลิปมาแล้วก็ ดูในรูปมานะครับ มันนานจังอะ เฮ้ยนานจังอะ เฮ้ย โหลดเข้าเกมมานาทีเลยเหรอ อุ้ยเชี่ยตกใจ โอ้โหโหลดเป็นนาทีเลยอะเครื่องผมมันไม่ใช่กากๆนะครับ เดี๋ยวนึงนะ เบาเสียงหน่อย ดังเหลือเกิน ลูกโอ๊กเหรอถ้าเสียงผมเบาหรือเสียงเกมดังขออภัยนะครับณช่วงนี้เนาะเดี๋ยวค่อยไปเบาเสียงเอาแล้วกัน นะครับ โอ้เสียงแตกเสียงแตก ผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ผู้หญิง โอ้ U A S D โอเค เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ผมก็ปิดเยอะแล้วนะ ถ้าเสียงอะไรแทรกขออภัยจริงๆนะครับ เพราะว่า สุดยอดมากนะครับ CPU กับพัดลม CPU กูเนี่ย โอเค ขอเรียนรู้การกระโดดกัน มี double jump ด้วยสุดยอด UASD ตรงนี้ คลิกเมาส์ อุ้ย อู้ yes เท่อะ เท่ไปก่อนแล้วตอนนี้ อะไรอะ ยิง อ๋อ โทษ โอ้ โห สวยอะ ผมไม่ค่อยเล่นเกมคอมไงเห็นอย่างนี้ผมก็ว่าสวยละ นะครับ อ๋อ เสร็จแล้ว แล้วไงต่อ โอเค ทางนู้น โอ้ เหมือนกูรู้มาก่อนอะแต่จริงอันนี้คือเล่นครั้งแรกนะครับ มันเป็นสัญชาตญาณของนักผจญภัยเหรอ นะครับ คือการที่เราให้เก็บอะไรอย่างเงี้ย มันต้องเป็นแบบว่า เนี่ย โอ้ มันบินขึ้นมาได้ด้วย คือการที่จะให้แบบว่าหาของอะไรพวกนี้มันต้องมีที่ซ่อนแบบใกล้ๆเว้ย แล้วเราต้องสำรวจให้ทั่วนะครับ เกมแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ไม่ได้ตอแหลแต่อย่างใดนะครับ แต่เล่นครั้งแรกจริงๆนะครับ เพิ่งสัมผัสกับเกมนี้เลยนะ ไม่เนียนนะเมื่อกี้ เหมือน เอ้ย มันเหมือนกูรู้ เหมือน ผมมีสัญชาตญาณของการสำรวจเว้ย เพราะผมคือนักผจญภัย อ่ะจริงๆอะกูยังไม่เคยเล่นเลยเว้ย พูดจริงๆมีใครเชื่อไหมเนี่ย ไม่กูรู้วิธีการกระโดดแล้ว ถ้ามี WASD ให้กูใช้นะมันต้องให้กูกระโดดแน่ๆเลย หิ่งห้อยอะ อ๋อ อ๋อ เฉียวๆก็ได้อะ โอเค อันนี้คืออะไรอะ โอ้ โห ไอ้เหี้ยโคตรสวยเลย กูดู หิ่งห้อย ดูทางเรามา อ๋อ อยู่ตรงนี้ ชึบ แฮะ โอเค เทสสองอะทั้งหมด 23 ดอกใช่ไหม โอเคนะครับ 23 ดอก ข้างล่างมันต้องมีดิกูว่า มีไหม มันมีทางอะ ชึบ คือชึบ หน่อไม้ฝรั่ง ตรงนู้นหรือเปล่า นี่ไง เย้ ก็เชี่ยหล่นลงโลกไม่ตายใช่ไหมเออ เฮ้ยเท่อะ ชึบปึ๊บ ชอบอ่ะเออ ทำไมมันเกมมันทำดีนะผมว่านะแอนิเมชันต่างๆก็ทำดีนะสวยดี นะครับ พัดลม CPU กูทำงานกันโคตรดังเลยนะฟูฟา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 เลย ข้างล่างนั่นไง ดุย สวยอ่ะ กูก็ชมเกมไปเรื่อยกูไม่ค่อยได้เล่นเกมคอมเท่าไหร่อ่ะพอมาเล่นอย่างนี้จริงมันก็ชมไปเรื่อยนะ ผมเสียดายมากนะโปรแกรมอัดโปรแกรมตัดที่ผมใช้อ่ะมันรัน60เฟรมไม่ได้เว้ย เสียดายมากอ่ะ คือเครื่องผมกับเกมเนี่ยมันรัน60เฟรมได้มันก็สวยใช่ไหม แต่พอไป ไอ้นั่นจริงๆอ่ะ ตัดจริงๆมันรันไม่ได้ไงเสียดายนะครับมีโปรแกรมอัดอันไหนแนะนำโปรแกรมอัดวะโปรแกรมตัดอันไหนแนะนำก็บอกกันได้นะครับผมยังไม่ค่อยสันทัดกับการ ตัดในคอมเท่าไหร่ ชอบอ่ะชอบเวลามันปล่อยเลย เนี่ยผู้หญิง ยังไงก็ผู้หญิง มันปล่อยจากอกมานะเมื่อกี้เห็นไหม โอ้ยสวยสวยสวย เฮ้ยมันสวยจังวะ อย่างกันนี่ โอ้บันได แอบตรงนี้ปะเนี่ยแอบสักต้นไม่มีนะ มันจะให้เราเดินไปเรื่อยๆนะผจญภัยไง Adventure โอเคทางนู้น ชอบอ่ะเวียนหัวเว้ย เวียนหัว เดี๋ยวนะขึ้นมาข้างบนนู้นเหรอ ขวาร้ายซ้ายดีขวาดีกว่า ไม่ชอบอ่ะ โอ้แม่งเอ้ยร่วง โอเค แล้วก็ดอกไม้ มาละขึ้นได้ไหมไม่ได้ ผมสงสัยไปทั่วตอนนี้ โอเคขึ้นได้ไหมไม่ได้ เดี๋ยวต้องขึ้นไปข้างบนตรงนั้นชึบ เฮ้ยอะไรอะสีเขียวตรงนู้นเฮ้ยเอาติด เอาไม่โดนเอาไม่โดน ไม่โดนอีก โอเค โอ้ยังอีกยาวไกล การเดินทางของเรานะ เออเฮ้ยเกมดีอ่ะชอบอ่ะ นะครับความเห็นส่วนตัวนะครับเพราะไม่ค่อยได้เล่นเกมกูจะพูดซ้ำทำเหี้ยอะไรวะ ฉันรำคาญตัวเองละโอเค ปล่อยไป เหมือนกูเหมือนเป็นไบโพล่านะ อยู่ดีก็พูดดีอยู่ดีก็พูดเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะไบโพล่าแดกแล้วตอนนี้ กักตัวอยู่บ้านอย่างเดียวไงแล้วก็ต้องเรียนออนไลน์อีก นอนก็ดึกสึกตื่นเช้าอ่ะ ทางนี้ต้องมีแน่ไง ชอบอ่ะชอบจริงๆเลยมันรู้สึกมันลื่นตาดีนะ โอเค ขึ้นได้ไหมทางเนี้ยขึ้นได้ขึ้นได้ ไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ ซอกหินนะซอกหิน เอาไหล โอ้ยล่วงหล่น โอ้ขึ้นทางนี้ได้อะ เดี๋ยวดูดิ โอ้ตรงนู้นเห็นละแวบแวบ ปวดแขนว่ะ จริงนะ จริงเลยปวดแขน มันเห็นแล้วมันรู้สึกจักจี้ไงไม่รู้ชอบอ่ะ โอ้ตรงนี้ ไม่ใช่เอาไม่ใช่ อันนี้แท่งอะไรเนี่ย เฮ้ย มา โอ้โหทำใต้น้ำ เฮ้ย อ๋อมันล็อกหน้าจอมันล็อกมุมมองไว้นะครับสุดยอดเลยแล้วกูจะโอเคโดน ไอ้เหี้ยเกมดีนี่หว่า ผ่อนคลายครับผ่อนคลายครับว่างๆก็เล่นเกมหาเนี่ยทั้งวันนะฮะ ภารกิจคือเอ้ยมิชนั่นแหละภารกิจ mission ของเราคือเคลียร์มันให้จบภายใน วันหนึ่ง น่าจะจบนะน่าจะจบนะ10 กว่านาทีผมก็เล่นได้เยอะแล้ว อันนี้ ผู้ใส่ฮานะวะร่างสามอะชื่ออะไรวะ ไม่รู้ โอ้ ทัมบูรินเดอ ไม่ขึ้นเว้ยเฮ้ย แฮ่ เชี่ย โอ้ โห ชอบเฮ้ยชอบแบบเนี้ย โหโคตรดีเลย ดีเหลือเกินนะ อวยอะไรขนาดนั้น เหมือนเป็นผู้ <laughs> เหมือนเขาจ้างมาเฮ้ยมันดีจริงนะผมชอบนะ เล่นแล้วมันรู้สึกเพลินดีนะ เป็นเหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้เนี่ยขายของให้เขาจังเลย ผลึกคริสตัล ยิงเข้าไป เหมือนจะเราไปเหยียบได้นะเอาล่วงล่วงล่วง เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นเสียงตัวโน้ตนี่หว่า เฮ้ยข้างล่างเป็นดอกไม้ ปับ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 